มาพี่น้องคะมื้อนี้ที่พาพี่น้องกิน ทอดปลานิลค่ะพี่น้องคะปลานิลแห้งอู้ยอันนี้ของกะหรี่หุ่นหุ่นสีเด้อนี่พี่น้องมาซิมกันว่าสิแซ่บปานใดตำบักถั่วพี่น้องเข้ากันคักเด้อวันนี้ นี่ เมนูดีของเฮา ลาบหมูนะคะ ไม่ได้กินนานแล้ว มาพี่น้องคะตั้งกล้องกินนำกันจ้า สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ะ สวัสดีพี่
ะ
บ
น้องปองไปสุขุมสุขคนค่ะ มาพอกับทิพย์ดัชพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะกินข้าวเขามา
ขอข้าวแหน่
อู้เขาหนึ่งฮ้อนๆเลยตัวนี้
นี่ก็นึกว่าเป็นอีหยังเนาะ
โอ้ เอา
อยากกิน อันนี้ของกะหรี่หุ่นหุ่นสีพี่น้องคะ
ค่ะ
ให้ฟรีพี่น้อง
ปลา
ทำเองค่ะ
ที่เพิ่นไปหามาแล้ว เพิ่นก็เอามาแล่มาตากมาคั่ว
นั่งครัวจนดากด้าน ซื้อแล้วอย่าต่อค่ะ คันหมู่เจ้าครัวร้านนี้ เมื่อยแท้
อืม
แซ่บ
แซ่บ
แบบ
มันก็แซ่บแบบ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกินข้าวบ่แซ่บอัน อรรถรสในการกินคือเก่าล่ะบ่ปานใดตอนนี้
แซ่บพี่น้องแซ่บไปเลย จานนึง100 บาทนะคะเนี่ย
บ่
อุดหนุนน้อง
ก็เนี่ยนั่นน่ะ
จ้ะ
อุดหนุนน้องเนาะ
อืม
ครัวแผ่ค่ะ นั่งจนดากด้าน
บ่ได้มีตลอดเด้อค่ะพี่น้องคะพี่น้องค่ะพี่น้องสนใจ นี่เป็น pre-order นะคะผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้แล้วก็
อืม ทักมาไว้หา
แม่นทักไว้ท่าแม่นจ้ะบอกเลยว่าแซ่บ
ถ้ามีสิติดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ครับ
พอแป๊บเดียว
อ๋อเอือบแล้วก็คั่วแล้วก็เอือบเองบ่
เฮ็ดเองทุกอย่างไปตึก
จ้ะ ตึกก็ตึกเองค่ะ
กินเองบ่
กินเองพร้อมค่ะ
อืม
ครับ มันก็จะมาคั่วเข้ากันครับ
อืมครับแซ่บตำบักหุ่งแซ่บแบบ
แซ่บเดะ
แม่งก็สิมีจักหน่อยเพราะว่า อยู่ท่ามกลาง
ไม่
แสงไฟ
สมกับเพิ่นอยากเป็นผู้หญิงตัวล่ะเอือบเสียบไปปีกินบ่
อืม แซ่บอยู่ อืมมันคือบ่เว้าปานใดมื้อนี้
เมื่อย
แม่
เมื่อยหลายพี่น้องมื้อนี้ตึกปลา
<laughs> ไปหยังแหน่มื้อนี้
ตึกปลา3มื้อเรียงกัน
มื้ออื่นก็เซามีแรง วันที่ใดวันที่8
มื้ออื่นพักล่ะ
ค่ะ
อ๋อมื้ออื่นบุญนี่หว่าแม่นบ่
มีบุญกฐินมาวัดขางวัดขางบ้านเลยจ้ะ
เพิ่นมาทอด
ทอดกฐิน
วัดเรา
มาจากหนองคาย แม่ง
เห็นเพิ่นลองเครื่องเสียงอยู่มื้อนี้ ลองเอาไว้ถ้าเฮ็ดพิธีนั้นพิธีนี้ทางสงฆ์ล่ะพี่น้อง
นี่ผมจุกมาแล้วมันสิเย็น
โอ้ยมันคราวเดียวเครื่องจักรมันทำงาน
อย่ามาบุลลีฉันนะ อย่ามาท้วงนะว่าข้อยกินเร็วนี่ แซ่บค่ะ
แซ่บอีหลี
จะบอกแล้วยามมื้อเช้าที่กินข้าวบ่แซ่บพี่น้องเพื่อน มันแซ่บยามมื้อแลง
อืม
ข้าวเที่ยงเดะนี่
คือกัน
คือกัน ผมก็อัดเพลงเราก็แล้วปวดหัวมัวเก้า บัดนี้แท้หิวข้าว มื้อเช้ากินข้าวบ่เบิดจาน กินบ่ค่อยอันนี้ปานใด
เหลือสองสามช้อนบ่สิเบิดจาน
อืม
แซ่บไปเลยพี่น้องมัน
มันพอดีกินจั่งซี้ เฮ็ดหยังได้อีกแหน่ปลา
หือ
ขนาดส่ำนี้
มันมีแต่ทอดแล้วเนาะ
มันก็แล้วแต่คนจะทำ ถ้าทำแบบนี้มันก็เอามาทอด
อืมแล้วสิเฮ็ดจั่งใดได้อีกแหน่
อะไรอีกแหน่ติแต่ก็ข้อยก็มีแต่ครัวแพก็
อืม
มันว่าแพ้ตาก
ถ้าตัวน้อยก็ คือเอามาตาก ขายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
อืม
ถ้าตัวใหญ่แหน่ก็ขายสด
ตัวน้อยมาทอดทีละแซ่บมันกรอบ
แม่น แต่ว่าข้อยเคยกินแต่ขนาดปลาขนาดนี้แล้วมาทอดกินนะ บ่เคยเห็นว่าเอาไปเฮ็ดแนวอื่นเฮ็ดจั่งใดได้อีกจั่งซี้นะ อืม ยำบ่ได้อีหลี
หั้นล่ะบ้านเมืองเขาพาเฮ็ดแข้วดี หมู่เจ้าพั้นไป เจ้าพั้นไป
อืม
ไปจ่อไปยังมันเตียว
ไปเอาเหล็กไปครอบไปล้อมรั้วแข้วล่ะ
อืม
ก็กินบ่แซ่บตั่ว ลาบหมูก็เลิศ
แขวบ่งามคือเพิ่น
มันสิตั้งชื่อ The Fun มาแต่ไสอะ
อืม เขาเอิ้นแต่บักแข้วเนาะ
The Fun เนาะ
ก็ช่างค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
อืม อัน The Fun นี่เอาเขามาจากคำว่าแข้ว แข้วภาษาอีสานภาษาภาคกลางก็เอิ้นฟันจั่งซี้นะ
อย่ามาบูลลี่คนอีสานนะคะ
<laughs>
อย่ามาพูดให้ฉันนะ
ตอนนี้รับฟัง ฟังซื่อซื่อแต่ว่าก็ ใจก็คิดไปเดะ คิดให้ซุมนั้นล่ะพี่น้อง
จะคนที่ไหนก็คนเหมือนกันค่ะ
อืม
กินข้าวนอนเหมือนกัน
บ่ได้จะมาว่าให้คนอีสานดอกว่าให้ไผก็
กินข้าวได้เทื่อละคำค่ะ
มันบ่สม อืม
ย่างก็ย่างได้เทื่อละก้าวค่ะ
อืมๆ
เว้าก็เว้าได้เทื่อละคำค่ะ
เหมือนกันแหละ ว่าไปว่ามาคนว่าด่าคนอีสานก็คือจั่งคนบูลลี่ เฮ็ดช่องนี่ล่ะเนาะว่าผู้นั้นผู้นี้เนาะคือกันสมองบ่ปกติ
อืม แม่นๆตรรกะแปลกๆเอิ้นเลย
ไม่มีการศึกษา
Attitude
ไม่ได้เรียนเหรอคะ ขอถามหน่อย <laughs>
แล้วก็ เรื่องการมีเงินเหมือนกัน อย่าดูถูกคนจนอย่าคิดว่าตัวเองมีแล้วมาว่าคนจนอย่างเงี้ย
อืม อืม
เจ้าของเกิดมาบ่ได้ร่ำรวยบ่ได้หอบเงินมานำ เพียงแต่ว่าบุญวาสนามันบ่คือกัน การที่จะเฮ็ดที่สร้างเทื่อเจ้าของมีก่อนเทื่อสักวันหนึ่งตัวเองอาจจะไม่มีก็ได้ไง
อืม
ตายไปก็ไปนำตายไปก็ไปนำบ่ได้ค่ะ
บ่ได้ใช้ดอกเอาเข้าปาก
เขาเอาบาทเดียวค่ะหย่อนเข้าปาก ย่างอ้อมรอบสามย่าง อ้อมอันเมรุสามรอบเขาตียันใส่กองไฟกับไฟกับละ5 บาท ลุกวื้อๆขึ้นนั่นควันฮ่อมๆขึ้นเทิงฟ้าพู้นเหลือแต่กระดูกค่ะฮอดแก้งมาหั้น
อืม
อืม
ว่าฉันอย่ามาดูถูกฉันนะคะ
<laughs> เสียงแซวเนี่ยอั่นลูกค้ากินข้าวเลยค่ะเออแม่นๆกินข้าวหั้นล่ะ
อืมบ่เป็นหยัง
<laughs> เพิ่นซุ่มๆกัน บ้านซุ่มหลายเดะ2-3คนนี่ล่ะ
แต่มันม่วนพี่น้อง
มันม่วนบ้านเรามันม่วน
นี่เพิ่นอยู่ข้างเรือนเรานี่เรือนเพิ่น
บ้านเพิ่นอยู่หั้นน่ะ
จริงๆเรื่องว่าให้กันน่ะบ่ว่าสิว่าให้ไผก็บ่สมควรปานใดดอกพี่น้องคือความคิดคนมันบ่คือกัน
ไม่มีความสุขหรอกคนพวกเนี้ย
อืม
บอกไว้เลย
บ่ได้จำอันนี้คือผมบอกกลางๆบ่ได้ว่าต้องมาว่าคนอีสานหรือมาว่าคนไทยคนกลางคนใด แค่ บ่จำเป็นต้องเว้าก็ได้อยู่ซื่อๆเฉยๆ
ไม่ต้องดูถูกกันค่ะ
อืม
เบิ่งแต่หูดูแต่ตาค่ะนั่งอยู่ซื่อๆค่ะ บ่เว้าขวัญคนมันสิตายบ่
<chuckles>
ขอถามแหน่
อีกอย่างก็ เราสองคนนี่บ่ได้คิดว่าเจ้าของประสบความสำเร็จอิหยังเดะพี่น้องเป็นแบบว่า แค่ย่างขึ้นมามาฮอดจุดนี้จุดนี้
เราใช้ชีวิตมาเยอะแล้ว ผ่านมาหลายรูปแบบแล้วพี่น้องพ้อมาหลายอย่างหลายแบบ
นะครับ บ่กล้าบอกไผดอกว่าประสบความสำเร็จ
ใช่
แค่แบบว่า ย่างมาฮอดจุดนี้ซื่อๆแต่ว่ามันก็ยังต้องย่างไปต่ออีก
แม่นเพราะว่าเรายังมีลมหายใจเดะพี่น้อง
อืม
มันยังมีมื้ออื่นเพราะฉะนั้น
ขอข้าวแหน่
<laughs> เครื่องจักรมันเร็วอีหลี
เพราะฉะนั้นขอข้าวแหน่ อืม
เรายังมีวันพรุ่งนี้ เรายังมีลมหายใจ
ตื่นเช้ามาเห็นกันจั่งว่ายังค่ะ
ครับ อืม ยอมตายนั่นแขวนคอทุกบาทย่าง
คนที่บ่เฮ็ดนี่คือมันตั้งแต่ซุม นอนติดเตียงกับผู้เฒ่าหั้นล่ะพี่น้องที่ไปบ่ได้ที่เพิ่นอยู่ซื่อๆ
อืม
จั่งซี้นะพูดถึงความ
เจ้าหญิงเจ้าชายนินทา
นินทา
อืม เจ้าชายนินทา
นินทาค่ะนินทา
อืม แต่ว่า
ผ่านมาเยอะ
เขาไปฟังเขาไปหยังก็เดือดอยู่เดะข้อยก็ได้ลางเทื่อ มันก็มีแบบว่า เนาะคันแข้ว
แต่เราก็ได้แต่คิด
อืมก็มีแบบ
เราบ่ได้ไปเข้าไปด่าคือจั่งเขาด่าเรานี่ติ
โอ๊ย ช่างมันเถาะก็บ่ว่าช่างมันเถาะก็แบบว่าโอ้มันก็คิดได้เนาะ
อืม
ก็แค่แปลกใจ
เขามาจ่มนำเจ้าของข้างนอกบ่ได้ไปเขียนด่า
แค่แปลกใจแค่ สงสัยอิหยังตรรกะความคิดอิหยังคือเป็นจั่งซั้น
อยากรู้ว่าทำไมมันเพิ่งมาด่าแล้วก็ทำไมมันด่าใช่ไหม
อืม หือ มาตั้งกลุ่มกัน มาเว้าเรื่องนี้ เรื่อยเรื่อยอยู่เดะ
อืม
แต่มันน่าจะเพิ่งแบบว่า เป็นข่าวเป็นหยังขึ้นมา บ่แม่นเป็นข่าวดอก เป็นกระแสเฮ็ด
มันเห่อกัน
ให้คนได้ยินหลายขึ้น คนรับรู้หลายขึ้นมันก็เลยดัง แต่กี้คนอาจจะรับรู้น้อย
ขอจะเข้ากันเนาะ
บ๊ายบายล่ะ แซ่บแซ่บแซ่บไปเลยพี่น้อง เธอจะไปหาอีกเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยแม่งเข่าเสือ
ไม่มีกำหนด ไม่มีกำหนดค่ะ
ไม่มีกำหนดไม่รู้มันโดนๆมีเทื่อเนาะ
เพราะว่ามันไม่เป็นงานตายตัวค่ะ
อืม งานแล้วแต่
ถ้าสมมติว่ามีมื้ออื่นมื้อฮื้อ จะมาบอกกล่าวพี่น้องอีกเทื่อนึงจ้ะ
อืม
เราไปสิเอาคอนเฟิร์มอีกเทื่อนึง แบบบอกเลย
พี่น้องสั่งมาก็สิพอได้เป็นรายได้ให้น้องเพิ่นคือกัน
ค่ะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง
อืม บ่ต้องไปหาเร่ขาย
แม่นปกติน้องไปเล่ขายพี่น้องซั่วๆสิได้ ครั้งอะมืด
ก็ของก็ขายเบิดเมื่อกี้นี่พี่น้อง
จนมืด
น้ำมืด
แล้วก็อย่างหนึ่งไปหาปลามามีเมื่อยมาแหละนั่นนี่ วันนี้ได้กำไร280
อืม ไปเบิดมื้อพี่น้อง
แม่นไปเบิดมื้อเด้อพี่น้อง ไปเบิดมื้อแล้วบ่แม่นมื้อนี้ได้มาขายเลยอีกมื้อหนึ่งสองมื้อซั่วสิตากจังซี้ มันก็ใช้เวลา2-3มื้อ
หามื้อปลาสดก็คือไปเลยจั่งซี้นะ
ก็เมื่อยแท้
ยินนะอายุเท่านี้เอง เยอะกว่านี้เธอก็ยิ่งจะเหนื่อย
ห้างมือหันบาบาความดันคอยเป็นอยากขึ้นล่ะ
มันสิบ่ม่วนหรอก
อืม
ข่อยเมื่อยแล้วหั่น
ทิวแม่ทิวเขาแม่
เอ้าแม่นบ่
ทำไม
กินแล้วบ่
มัน อ๋อเพิ่นใช้ผักกะเพรากิน
อ๋อ โอเค
กินเอง
นะครับพ่อบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่
แล้ววันกันซื้อ KFC กินแหนขาไก่มา
บ่ อืม
ทิว อย่าเปลี่ยนเอื้อยมากินข้าวดูไป เอิ้นเอื้อยมา กินข้าวกับผัวด้วยเนี่ย
อืม ผัวบ่จักเอิ้นเอาเมีย
หากเมียข่อยเกลียดหยังบ่พี่น้องเอ้ยสองมื้อสามมื้อแล้วบ่มากินข้าวนำข่อย ข้อยไปหยอกว่าซั่นก็มีแต่ปืดแต่ปาดแต่ข่อย
อืม
บักถั่วก็กรอบเนาะ
ผัวใหญ่
สด
เก็บมาใหม่ๆ
แซ่บคัก
แม่ครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เว้าหลาย <laughs>
เบิ่งจากการข้อเข่ากันสุดนะ
ขายหน้าขายตาลูกค้าอีนี่ได้บอกกัน
เอาแม่เอาแม่กินข้าวกับผัว
เท้ามาพี่
ไปเยอะมาก
มานั่งแผ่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 
แค่ที่จะได้กินยาน้ำลูกค้า
ไปยัง
มาคิวอะ พ่อหม้อเบียร์ผมเลย อันนี้
มานั่งนี่
พ่อ
ยังถามผัวอีกแล้ว
ผัวอุตส่าห์ผัวเบาแล้ว
มาครับมา
ว่าเมียจะเขียนยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะบ่แม่นหยังเด้
มากิน
เติมของจ้ะพี่น้อง ได้ทางหน้าแล้วเหลือแต่ได้เติมทางนั้น
เดี๋ยวซีกันอีกนิดนึง
ปลาผัวดู
แซ่บบ่
แซ่บ
มันเค็มโพด
แซ่บ
มันเค็มเด้อแต่พอมันเค็มติ
อืม มันลึง
แบบมัน
อืม
นั่นล่ะ
แฮม
อีเหี้ย
<laughs> แฮมไหม
แฮะ
แฮมอีหยัง
แฮะมา
แฮมนั่นไหน
อืมหิวหิวเลย
วันจะแล้วแล้ว
กูก็ได้สีทองมาซุกก็มีร้านอยู่ในท้องอยู่ในซุกก็เว้าดีๆเนี่ย ลูกมึงก็ห้ามหนาเว้า
ฮะมาได้หรอจังได๋
ว่างได้สั่น
กล้วย
อ้าย ให้เอิ้นอ้ายอยู่
เพราะ
อืม พัดลมอันนี้มันเย็นดีเนาะ
อืม
อืม
อืมยังว่า
มันมีมาแล้วเหรอล่ะ
ข่อยซื้อมาใหม่
มาสาวเนาะ
เอ้า
ล่างบ่
ไผล่าง ข่อยตื่นแต่เช้าๆมาเฮ็ด
มันเป็นเอาเนาะหนาได้เห็นนังได้เหมือนอื่นนะ
อืมหาหันรถไปนะ
แม่งไร
มันน่าเก็บแขวเด้อนี่
บ่แม่น
เป็นหยัง
กินคักมัน
เออสีล่างอะ ไม่ค่อยบ่ค่อยมีลูกค้า
อืม
ล้างถ้วยแล้วก็เลย ล้างซะ มันเลยเย็นเนาะ
ฮะเห็นไหม
อืม
เอ้า
เลยมาแอบ
ยังก็
มาฮัดให้นี่ไหม
อืม ฮักข่อยบ่ บ่น้ำบ่อาบ อืม
กูมันกินเขาเออ นี่นะ
นี่มาฮัด
แม่มาแอบ
อืม
นี่ไม่มีไม่ได้แอบเนี่ย
อืม
ฮัดไหนมันแน่น
แม่มา
ฮัดอ้นหาหนุ่มมันแน่น
อืม
โอ๊ย
ถ้าเราหยอกกันนะพี่น้องอย่าด่ามาแล้วจ้ะ
ให้กูเชื่อใจนะ
อ้นหาหนุ่มอัน
เออไม่เหม็น
อืม
มันอ้นหาหนุ่มอันนั่นมันอ้นหาอ้นหา
<laughs>
หันไหนให้มาอ้นแถมา
เอากินข้าวเป็นไงลงไข่พี่น้อง
เดี๋ยวใช้ข่าวกัน
เอาคำใหญ่แล้วบ่หันนี่คำใหญ่แต่สวด
อุ้ยคือบ่คำทอกับปั่นพุทธติ
คำแบบตาสวดพี่น้อง
เดี๋ยวยังว่า คุยดาบเอาเนาะ
เอาสิมอน
คุยแล้ว
อืม
ป้อม
นี่เล่นกันแล้วเอาเบิ้งเอาเบิ้ง ห้ามพุ่งเด้อพุ่งเสีย3 ขวด
เออ
มีอันนี้ทำเอง มีเงินมีเงิน
มี
มีเงินมีเงิน มันเงินมันเงิน
แม่
เห็นมันนะ แล้วไม่ เห็นมันนั่นนะ
โอ้ย
ทำยังไงอ่ะแม่อ่ะ
บ่มึงกินแล้วแม่
อืม
เอาโซ่ไปดอกแล้ว
จะมาหันทำไมหันนะ อันนั้นมาหันอันนั้นอันนั้นอ่ะมาอิน
มันคือลวก
ทำไงพี่น้อง
อืม
บอกว่าสิป้อนบอกว่าสิป้อน
เอาโอเคพี่น้อง
มาอิน
ขอบคุณหลายๆหวย ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับการติดตามเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำมันทำหุ่นแห่